สวัสดีเพื่อนๆ มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆ เรื่องนี้เป็นสำหรับผู้หญิงที่เขามีปัญหาในเรื่องของความอ้วนนะ ผมไปเจอผมไปศึกษาผมไปทำการวิจัยมาแล้ว ผู้หญิงที่เขาอ้วนๆแล้วเขาก็ไม่ลดไม่สามารถลดความอ้วนได้เขาติดปัญหาอยู่ข้อเดียวก็คือ สิ่งที่เขาจะตั้งปณิธานลดความอ้วนได้สำเร็จที่สุดก็คือ หลังจากที่เขากินข้าวอิ่ม แล้วเขาก็มาตั้งปณิธานว่าต่อไปนี้กูจะลดความอ้วนละ พอถึงมื้อกินข้าวเขาก็จะบอกกับตัวเองว่า กูกินอีกนิดเดียว เพราะวันนี้กูต้องการลดความอ้วน แล้วมารู้ตัวอีกทีมาก็แดกจนมาอีก แล้วมาก็ไปนั่งที่กระจกแล้วมันก็ด่าตัวเองว่า ทำไมกูกินเยอะจัง แล้วมันก็ตั้งปณิธานอีกครั้งหนึ่งว่า จากนี้ไปกูจะลดความอ้วนให้ได้ แล้วมันก็ทานกันอย่างนี้อยู่ทุกๆวัน สุดท้ายมันก็อ้วนชิบหายเลย พอมันอ้วนแล้วมาเป็นผู้พ่ายแพ้มันทำยังไงต่อรู้ไหม มันก็ไปชวนเพื่อนๆมา อ้วนและโง่เหมือนตัวมันเองนั่นก็คือมาไปโพสต์ว่ายังไงรู้ไหม มาไปโพสต์ว่า ถ้าคุณละ ถ้าเขาจะละต่อให้อ้วนแค่ไหนเขาก็ละ นะ ดูสิมาพ่ายแพ้แล้วมันก็ไปโพสต์อย่างนี้ แล้วก็ได้ผลด้วยนะ คนอื่นๆก็เชื่อด้วยนะเขาก็เอาไปโพสต์ต่อๆกัน แล้วไปโพสต์ให้ผัวตัวเองเห็น เพื่อให้ผัวตัวเองเห็นใจ เห็นไหม เพื่อนเพื่อนคนอื่นเมื่อเห็นโพสต์นี้อย่าไปเชื่อนะ สิ่งเดียวที่รักคนอ้วนมากที่สุดก็คือความดันและเบาหวานเท่านั้นแหละ นะ คุณสังเกตตัวเองสิ เวลาคุณโตหนึ่งทีเหมือนระเบิดปรมาณูลงในสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่พอแค่นั้นนะเวลาคุณนอนหลับไป เสียงกรนของคุณก็ดังเหมือนโรงสีข้าวโพดเลย ลองดูลองดู นั่นแหละ นะ อย่าไปเชื่อนะกับโพสต์แบบนี้อย่าไปเชื่อนะ แล้วต้องลดจริงๆจังๆอย่าให้อ้วน พอคุณอ้วนแล้วต่อไปก็จะมีปัญหาครอบครัว แล้วก็ไปหาหมอดูหมอผีทานาโมมาเพื่อจะเรียกคนรักกลับคืนมา มันไม่มันไม่ศักดิ์สิทธิ์นะ ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือลดความอ้วนและให้สวยๆ พอคุณสวยๆแล้วเนี่ยคุณรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้น ผัวก็หลงผัวรัก ไม่พอแค่นี้นะผัวชาวบ้านก็ยังแอบรักคุณอีก ทีนี้แหละครอบครัวจะมีปัญหายิ่งขึ้นสสรุปว่ามันเป็นยังไงสรุปว่ามันดีไหมนี่ลดความอ้วนนี่ผมช่างงงตัวเองแล้วเพื่อนๆเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเราพบกันแค่นี้ก่อนนะผมไปเรียบเรียงสติสมองของตัวเองก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ โอเคไหมคะสวัสดี